สวัสดีค่ะ พบกับพีชใน Wonderpeach Video เช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงกันอีกแล้วนะคะ ถุงใหญ่มากมายนะคะ ก็หน้าตาคุ้นๆเนาะ Sephora กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตอนประมาณต้นเดือนนะคะ พีชได้ไปงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะของ Sephora Online นะคะสาวๆสามารถไป shopping Sephora กันได้แบบ 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องถ่อนั่งรถติดไปถึงร้านไปถึงช็อปไปถึงในเมืองเพื่อที่จะไป Sephora อยู่ที่บ้านคลิกได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีบริการจัดส่งฟรีนะคะ เมื่อซื้อสินค้าครบ 699 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ มาเดี๋ยวเรามาเปิดถุงกันก่อนดีกว่านะคะ แล้ววันนี้เราไม่ได้มาเห่อมาเปิดถุงธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยวพี่เจ้าเครื่องสำอางในนี้นะคะ มาแต่งหน้าลุคนี้ให้ชมกันด้วยอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะจ๊ะ และใน Sephora Online นะคะ สาวๆ สามารถพบกับเครื่องสำอางได้แบบทุกอย่างที่มีอยู่ใน Sephora นะคะ รวมถึงมีบางแบรนด์ที่จะ Exclusive เฉพาะ Sephora Online นะคะ อย่างเช่น Zoeva แบรนด์โปรดของพีทนะคะ แล้วก็จะมีแบบ Mario Badescu ที่เป็นแบรนด์ สกินแคร์ด้านสิวที่โด่งดังมากเลยนะคะ และอีกหลาย ๆ แบรนด์ก็เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้ใน description box แล้วกันเนาะ มาเปิดถุงกันดีกว่านะคะ เราจะยังไงเดี๋ยว หยิบขึ้นมาแบบไม่ต้องคิดมากเนาะนะคะ อันแรกนี่เป็น palette นะคะของ Sephora ค่ะ ตัวนี้คือ Wishes Came True Eye and Face Makeup Palette นะคะ หน้าตาน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ ก็จะเป็น palette ที่ เปิดออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเฉดสีก็จะเป็น กลางๆเนาะ มีสี matte 3 สี แล้วก็มีที่เป็น shimmer นะคะ อยู่ข้างล่าง 3 สี มีไฮไลท์ 2 สี แล้วก็มี blush on อีก 1 สีนะคะ เคยเป็น palette ที่ครบนะคะ สามารถพกพาได้ค่อนข้างโอเคเลย ดีพีชแต่งตาด้วย palette นี้ด้วยนะคะวันนี้สวยงามฟรุ้งฟริ้งเชียว นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ลองดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวสวอชเนื้อให้ดูกันนิดหน่อยดีกว่า คือเนื้อของ palette อันนี้กลางๆเนาะของ Sephora เนื้อผลิตภัณฑ์พีชว่ากลางๆนะ แต่ว่าตัวที่เป็นแบบพวก ไฮไลท์อะไรเงี้ย pigment จะแน่นมาก แต่ถ้าเป็น matte เนี่ย pigment อาจจะไม่ได้แบบแน่นแบบ ปังมากนะคะ แต่ไฮไลท์พีชว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะ creamy แตกต่างจากเนื้อ matte นิดหนึ่งนะคะ ก็ไปลองดูกันได้ค่ะ blush on สีสวยด้วย นี่ปัดอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้คือแบรนด์ที่อ่านชื่อว่า ชื่ออ่านยากมากเลย ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยเนาะ Arno Laszlo New York สักอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเซ็ตสกินแคร์ A Timeless for Ageless Skin นะคะ ก็เดี๋ยวไม่ได้แกะอันนี้เดี๋ยวแกะแล้วยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นสกินแคร์เนาะ น่าจะเป็นสกินแคร์ ชิ้นต่อไปนะคะก็เป็นแบรนด์ body แบบเป็นทาตัวซะส่วนใหญ่นะคะ แบรนด์ที่ชื่อว่า More ค่ะ ตัวนี้คือ Snow Gardenia นะคะ ก็เป็น Body Butter มาในแพ็กเกจที่น่ารักอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไม่ได้ดมเลยว่าเป็นยังไง น่าจะหอม แบรนด์นี้หอมดีงามมากนะคะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย Sephora Let It Snow Let It Snow Let It Snow ไม่ใช่ละ ตัวนี้คือ Moisturizing Hand Cream นะคะ เป็น Hand Cream ของ Sephora ก็ยังไม่อยากแกะเลยอะ่ะ เดี๋ยวไม่แกะก่อนเนาะ แล้วก็มีตัวที่เป็น Sephora เหมือนกัน อุ้ยอันเบลเลอร์เลย ตัวนี้คือ Sephora นะคะ Sleeping Mask นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ มีภาษาจีนด้วย ตัวนี้เป็น Lightening and Moisturizing นะคะ ก็ทาดา <laughs> ชิ้นต่อมานะคะมาจาก Burberry นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ Autumn Winter 2015 Runway Palette เนาะ ก็มาเป็นลายทหารที่กำลังอินในช่วงนี้เลยนะคะ ยูจิชินะรู้จักไหมฉันบ้ามากนะคะ เป็นซีรีส์เกาหลีที่พี่ชอบมากก็ทหารตอนนี้ก็เลยแบบอินอันนี้เป็นพิเศษเนาะ งานแพงงานหรูมาอีกแล้วนะคะ ก็ palette ของเขามันดูแบบดูดีเนาะ โทนแบบสีเขียวหม่นหม่นสีเทาน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ว่าแต่ง smoky น่าจะสวยนะคะ แล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ซึ่งเป็นการอะไรที่ขัดกับ Wonderpeach มาก ๆ เลยการเก็บให้เรียบร้อยเนี่ย ต่อมาก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Mario Badescu นะคะ ตัวนี้เป็นสกินแคร์เรื่องสิวที่โด่งดังมาก ๆ เลยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มาถึงสาย makeup กันบ้างดีกว่า อันนี้น่าจะกรีดร้องนะคะ เคยวอลแวร์ไปนิดนึงว่าตัวนี้เนี่ยแน่นมาก แล้วก็คือรองพื้นที่พีชใช้อยู่ตอนนี้เลยนะคะ ก็คือ Marc Jacob Remarkable Foundation ค่ะ สีที่พีชใช้ก็จะเป็นสี Beige Light นะคะ เบอร์ 32 หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้packaging ดูดีดูแพงนะคะ มันไม่ใช่ปั๊มนะจ๊ะ มันเป็นแบบงานป้ายอะ่ะ คือตัวนี้เนี่ยใช้แต่น้อยนะคะ ทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าแบบเนื้อเขาเข้มข้นมากแล้วก็blend แล้วก็เกลี่ยได้แบบภายในปริมาณนิดเดียวอ่ะสามารถเกลี่ยได้ทั้งหน้าเลยนะ ก็อย่าเพิ่งกวาดมานะคะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปเนาะ ชิ้นต่อมานะคะ คือจะบอกว่าอันนี้กรีดร้องแล้วดันเผลอเอาเล็บไปจิกเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือ Marc Jacob นะคะ เป็นรุ่น Instamarc Light Filtering Contour Palette Contour Powder นะคะ ก็สีที่พี่ใช้คือ 40 Mirage Filter นะคะโหมันใหญ่มากอะใหญ่จะเท่าหน้าแล้วอะติ๊งนี่เป็น Contouring Powder นะคะ แล้วก็เป็นไฮไลท์สีแบบสีเนื้อเหลืองๆนะ สีเขาก็จะเป็นแบบน้ำตาลเทาแล้วก็ไฮไลท์สีเนื้อเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันดูแบบนวลคือปัด ตามตำราแล้วผิวหน้าดูแบบมีมิติมากเลยนะคะ ตัวนี้พี่ ชอบมากนะกรีดร้องเลยทีเดียว ชิ้นต่อมานะคะก็มาจากแบรนด์เดี๋ยวเราหยิบมาทีเดียวดีกว่าเนาะ นี่เราหยิบมาทีเดียวแล้วกันเพราะว่าคือแบรนด์ Zoeva นะคะเดี๋ยว Zoeva จะไม่ได้ใช้ในคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่จะทำแยกอีกคลิปนึงเลยเพราะว่าเครื่องสำอางเขามาหลายชิ้นทีเดียวนะคะตัวนี้คือ Coco Blend Palette นะคะเรามีตัว Rose Gold แล้วเนาะสวยงามอันนู้น ดีมาก Coco Blend ก็จะเป็นแบบโทนน้ำตาล น้ำตาลแดง เนาะแล้วก็มีเป็นการจับคู่สีที่สวยงามอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมีเล่นให้ชมกันนะ ชิ้นต่อมาก็เป็น blush ค่ะตัวนี้คือ Lux Color Blush นะคะสีที่พี่ได้มาคือสี Rush Rush ยากมากนี่เป็นสีชมพูแบบ ชัดเจนดีงามมากสวย แล้วก็มีที่เป็นอายไลเนอร์เนาะเดี๋ยวอันนี้จะยังไม่แกะนะคะแต่ว่ามีลิปสติก2แท่งตัวนี้คือ Zoeva Lux Cream Lipstick นะคะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เปิดให้ดู คือ packaging เขาสวยมากคือเรารู้สึกว่ามันดีงามมากเลยตอนแรกเราZoeva มี8แบรนด์ใช่ไหมตอนนี้เขาเอา line makeup เข้ามาเมืองไทยแล้วนะคะสาวๆก็เตรียมตัวเสียเงินกันได้เลยนะคะนี่หน้าตาก็เป็น packaging ที่ สวยงามสี gunmetal นะแล้วก็ ข้างในเป็นแบบ กลิ่น เหมือนกุหลาบเลยอะพี่มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกุหลาบนะจะสีสวยงามมาก เดี๋ยวค่อยทาให้ชมกันนะคะ และสำหรับ ลิปที่พี่ทาอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นของ Sephora จะพูดว่าอะไร Sephora นะคะตัวนี้คือครีม lip stain นะคะเป็นสีเบอร์6เบอร์6หรือ9เบอร์6หรือ9เบอร์6นะคะนี่ได้ประมาณนี้เป็นชมพูแบบ ชมพูทุกวันชมพูหวานหวานชมพูชมพูรังคารอะไรอย่างเงี้ยคือดีงาม นะคะ แล้วก็ยังไม่หมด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 เราต้องกรีดร้องอันนี้กันนะคะก็เหมือนเดิมเบกา คือชอบมากแต่ว่าวันนี้พีชปัดสี pearl นะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น collab พิเศษของเบกากับ Jaclyn Hill ที่เป็น makeup YouTube แบบ makeup artist ที่อยู่ใน YouTube ที่แบบดังมากที่ชอบมาก งดงามสีก็ของเขาจะเป็นสีออกทองทองซึ่งเหมาะมากๆกับคนที่ผิวสีแทนสีน้ำผึ้งหรือคนที่ชอบทำผิวสีแทนสาวๆที่ผิวขาวอย่างพีชเนี่ยปัดออกมาแล้วมันจะดูทองไปอะดูไม่เข้าดูไม่กลืนกับสภาพผิวและ makeup แต่ว่าพีชว่ามันก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะเหมาะกับงานกลางคืนนะเดี๋ยวเราอาจจะลองเอามาปัดเล่นกันดูนะวันไหนที่แบบทำลุคแบบแทน beach นิดนึงเนาะ แล้วก็มีอันจิ๋วนี่คืออะไร นี่คือ Roller Lash นะคะจาก Benefit อันเล็กไว้พกพาได้ อุ้ยมีอันจิ๋วอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวมี2อัน อันนี้คือ น่ารักเนาะ เอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้คือ Sephora นะคะ Kiss the Moon Gloss Lip Gloss นะคะ เป็น Lip Gloss ที่อยู่ในรูปของแบบ ที่ห้อยต้นคริสต์มาสอะน่ารักอะ หมดแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะก็คือหวีจาก Air Motion Brush นะคะ พี่ชอบใช้ Air Motion Brush ที่เป็นอันใหญ่ๆอยู่แล้วเนาะมันแบบนวดหัวดีมาก อันนี้ไว้พกพาแล้วคือต้องมันดีมากจริงๆ มีกระจกให้ด้วยซึ่ง เฮ้ยเราก็ไม่ต้องพกกระจกกับหวีแยกกัน เราสามารถพกกระจกกับหวีได้ คือจริงๆ หน้าตาอย่างเงี้ยมันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันเป็นหวีของ Air Motion Brush ซึ่งมันนวดหัวได้ดีมาก สบายหัวมาก ราคานี้ไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวไปสืบมาให้นะคะ แล้วเดี๋ยวใส่ไว้ด้านล่างนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย หมดแล้วนะคะสำหรับเห่อของจาก Sephora ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าพี่แต่งหน้าลุคนี้ยังไง โดยที่ลุคนี้นะคะ พี่ใช้เครื่องสำอางที่เราเพิ่งเห่อกันไปเมื่อกี้เลย ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นด้วย primer กันนะคะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่พีชเปิดกระเป๋าไปนะ ก็จะมีตัว Hourglass Veil Mineral Primer กับตัว Becca Backlight Priming Filter นะคะ คือ Becca เนี่ยพีชเป็นแบบอะไรที่แบบชอบมากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรองพื้นที่เราใช้เนี่ยจะค่อนข้าง full coverage เราก็เลย เก็บ Hourglass ไว้ดีกว่า เราต้องการเพิ่มงานผิวให้กับหน้านิดนึง จะได้ไม่ดูแน่นจนเกินไปนะคะ วันนี้ก็เลยจะใช้ตัว Becca Backlight Priming Filter เนาะ ตัวนี้อาจจะยังไม่เคยใช้ในคลิปให้สาวๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มกันเลยนะจ๊ะ ตัวนี้มันเหมือนกับเพิ่มแสงเพิ่มมิติให้กับใบหน้าเลยอะมันดีมากจริงๆ เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อแบบสีครีมอ่อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีความวาวเล็กน้อย ก็จะลงช่วงแบบหน้าแก้ม ตัวนี้ก็ไม่ทำให้หน้ามันขึ้นนะคะ จะแบบเหมือนช่วยสร้างเพิ่มมิติให้กับใบหน้าเรานะคะ และรองพื้นที่พี่จะใช้วันนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นตัว Marc Jacobs นะคะ ตัวนี้คือ Remarkable Foundation นะคะ เป็นรองพื้นที่ให้การปกปิดแบบ full coverage แต่งหน้าเหมือนแต่งหน้านะคะ คือแต่งหน้าเรารู้เลยว่าเราแต่งหน้านะคะ สีที่พี่ใช้เนี่ยคือเบอร์ 32 นะคะ Light Beige ก็สีเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวดูเปิดดูกัน แพคเกจจิ้งเป็นแบบ นี้ คือเป็นการตักตวงขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะลงปกปิดด้านหนึ่งให้ดูเช่นเคยนะคะ วิธีการใช้ควรใช้คู่กับแปรงนะคะ การใช้รองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาแนะนำว่าใช้กับแปรงดีที่สุด แล้วก็เป็นแปรงแบบขนแน่นๆก็จะดีมากเพราะรองพื้นมันแน่นมาก โคตรแน่น สิวตรงนี้ใช่ไหม นี่แน่หายไปเลย แล้ว เกลี่ยยากไหมไม่ยากนะคะ ก็ กำลังดี แต่ว่าไม่รู้สึกแบบหนักหรือหนาหน้ามากจนเกินไปนะ มันรู้สึกเบาอะแต่มันแน่นมากเลยอะ นี่ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้างนะคะเห็นได้เลยว่ามันคือแต่งหน้าเหมือนแต่งหน้า <laughs> เพราะมันรู้เลยว่าเราทารองพื้นมาแล้วมันแน่นมากเลยนะคะนี่ ด้านนี้ไม่ทานะคะด้านนี้ทาแล้ว เรียบร้อยนะคะ ลงรองพื้นของมาร์คจาคอบเสร็จแล้วนะคะหน้าแน่นมาก รองพื้นตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหน้าแน่น แต่งหน้าจัดเต็มนะคะ เป็นคนที่ชอบ เนี่ยความแน่นระดับเบอร์นี้เลยนะคะ ไม่ใช่งานผิวแต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วก็คิดว่ามันค่อนข้างติดทนมากๆค่ะ พี่ไปลองใน Sephora แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนลองออกมาเดินเล่นสยามอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกได้ว่ามันติดทนกันน้ำกันเหงื่อค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าก็แน่นอนว่าแน่น แต่ไม่หนักหน้านะ และที่สำคัญราคาค่อนข้างสูงนะคะ ก็ไปลองเลือกสีให้ match กับตัวเองก่อนนะคะ ซื้อมาแล้วจะได้ไม่เสียดายค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแต่งตานะคะ ก็ขอมาเล่นตัวนี้กันก่อนดีกว่าเนาะ ตัวนี้คือ Marc Jacob นะคะ Insta Mark Light Filtering Contour Powder นะคะ ชื่อยาวมากเลย ก็ตัวนี้พี่ใช้เบอร์ 40 นะคะ Mirage Filter นะ หน้าตาของเขาก็อย่างนี้เนาะ งดงาม ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าเลย นี่นะคะ เบอร์ 40 ก็จะแบบเป็นสีมี มันจะแบบกลางๆ รู้สึกจะเป็นเบอร์ที่ 2 นะคะ มันเป็น contour มันไม่ใช่ bronzer เนาะ เพราะว่ามันน้ำตาลออกแนวแบบสีน้ำตาลเทานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ แปรงนะคะก็ใช้ของโซยบ้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้คือแบบ Face Paint หน้าตา นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ ลง contour หน้าข้างนี้เรียบร้อยข้างนี้เปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คิดว่าสีมันค่อนข้างดีมากมากๆ คือเป็นสี contour ที่แบบ ทำให้หน้าดูมีมิติโดยที่แบบไม่ส้มไปไม่แดงไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อมันค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่าย แล้วก็blend ได้แบบ smooth มากนะคะ เดี๋ยวเราจะลงช่วงใต้ตาด้วยตัว ไฮไลท์นิดนึงนะคะ สำหรับแป้งสีเหลืองนะคะ มันก็จะเหมือนเพิ่มความนวล ให้มันดูนัวนัวขึ้นนะคะ เกลี่ยให้มันแบบมิติมันดูsoft ลงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันค่อนข้าง work มากเลยอะเซตนี้คือดีงามนะคะ ไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะอุ้ยร่วง คิ้วมาแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับแต่งตาวันนี้เนี่ยเราเนื่องจากเรามีหลาย palette มากๆ พีชขอเลือกหยิบ palette ของ Sephora มาแล้วกันนะคะสาวจะได้เห็นว่า เฮ้ย เนื้อของ Eyeshadow ของ Sephora ผลิตภัณฑ์ Sephora เนี่ย ดีไหมนะคะ คือมันน่ารักมากเลยอะ packaging ก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ ชิงออกมานะคะ วันนี้เราจะแต่งโทนแบบว่า Friday Night กันดีกว่า เรามีชื่อสี Friday Night นะคะ เดี๋ยวเราใช้สีนี้เป็นสีหลักแล้วกันนะคะ แล้วก็ brush on ก็เดี๋ยวจะใช้ Feeling Pretty ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปลองแต่งกันดูเนาะ ไปแต่งตาติดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนคอนแทคเลนส์นิดนึงเนาะรู้สึกไม่คุ้นหน้าตัวเองเวลาแบบใส่คอนแทคเลนส์สีใสอะแล้ววันนี้เราลืมไลท์ดั้งกันไปเมื่อกี้นะคะ เรามาเพิ่ม จมูกอันน้อยนิดของเราให้ดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงใช้มักจะขอบเหมือนเดิมนะคะ ปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ ปัดแก้มพีก็จะใช้สี Feeling Pretty นะคะ จาก palette ของ Sephora นี้เลยนะคะ จริงๆในนี้ก็มีไฮไลท์อยู่2สีที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไม่ใช้ไฮไลท์ตัวนี้ เราจะใช้ Becca กัน ไฮไลท์ของ Becca นะคะ พีชมีด้วยกัน2สีนะคะ ตัวนี้คือสี Pearl แล้วก็สีนี้ก็คือ Champagne Pop นะคะ ที่เป็น collab กับ Jaclyn Hill นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ที่แบบดังมากและพี่ชอบมากเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้ Pearl นะคะ เพราะพี่ชอบสี Pearl <laughs> แปรงปัดไฮไลท์วันนี้นะคะ พี่จะใช้ 227 ของ Zoeva นะคะ เริ่มกันที่สันจมูกก่อนเลย แสงเหนือหน้าพุ่งมาแล้วค่ะ นี่ชอบมาก ชอบสีนี้มากมาก สุดท้ายนะคะก็คือลิปสติกนั่นเองนะคะ พีชจะใช้ตัว Sephora นะคะ ตัวนี้คือครีม lip stain นะคะ ก็เป็นแบบเนื้อจิ้มจุ่มนะ สีที่พีชใช้คือสีที่ชื่อว่า อะไร เบอร์ 6 นะคะ เบอร์ 6 แล้วกัน เรายังไม่รู้มันชื่อว่าอะไรนะคะ หาไม่เจอ ทาเลยนะคะ ก็คือสีชมพูนั่นเอง และนี่นะคะก็คือ finish look ที่ได้นะคะ จากการแต่งหน้าโดยใช้เครื่องสำอางที่เราเพิ่งเห่อกันไปเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะลองเป็นตา smoky eye แล้วก็เป็นลิปสีชมพูหน้าดูแบบสดใสหัวตา bling bling นะคะแต่อย่างที่บอกไปเลยว่า eye shadow ของ Sephora เนี่ย ตรงที่เป็นไฮไลท์ดีงามมากแบบพุ่งมากเลยเนาะแต่ว่าที่เป็น matte อาจจะไม่เฉยๆอะไม่ได้รู้สึกว้าวมากนะคะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ contour powder ของ Marc Jacobs สวยงามมากทีเดียว ปิดท้ายด้วยความ glow แล้วก็ความที่ดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วย Becca นะคะพีชชอบมาก ถ้าเขา restock กลับมาเนาะเพราะสี Pearl มัน out of stock ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้า restock กลับมาก็ไปกวาดไปโกยไปจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ สาวๆ อย่าลืมนะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ และเมื่อสาวๆ นะคะ เข้าไปช็อปในเว็บไซต์ sephora.co.th ครบ 699 บาทแล้วนะคะ อย่าลืมใส่โค้ด TLX_wonder นะคะ ก็จะได้รับ gift set เล็กๆ น่ารักน่ารักจาก Sephora ด้วยนะคะ อยากให้สาวๆ ได้กันเยอะๆ เลยนะคะสำหรับโค้ดนี้นะคะก็ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมถึง 11 เมษายน 2559 นะจ๊ะ วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ไปติดตามพี่กันต่อได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram Wonderpeach นะคะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย